สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง นางสาวนภาพร เถื่อนคำแสน ครู รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน โดยแบ่งออกเป็นข้าราชการ จำนวน สอง คน ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน จำนวน สอง คน ครูกศนตำบล จำนวน สิบเอ็ด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน จำนวน หนึ่ง คน และจ้างเหมาบริการ จำนวน หนึ่ง คน รายงานการเบิกจ่ายงบประมาณ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง ได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับการส่งเสริมการจัดการศึกษาสามรูปแบบได้แก่ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง มีนักศึกษาการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับประถม เป็นชาย สามสิบห้า คน หญิง สี่สิบเก้า คน รวมเป็น แปดสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นชาย หนึ่งร้อยหกสิบ คน หญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รวมเป็น สามร้อยสามสิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นชาย สองร้อยยี่สิบ คน หญิง สองร้อยสามสิบห้า คน รวมเป็น สี่ร้อยห้าสิบห้า คน โดยแบ่งเป็นนักศึกษาชาย สี่ร้อยสิบห้า คน และนักศึกษาหญิง สี่ร้อยห้าสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น แปดร้อยเจ็ดสิบ คน การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุงมีการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โดยมีโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน สอง การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และ สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขลุง ได้จัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยแบ่งกิจกรรมออกเป็นสี่อย่าง ได้แก่ หนึ่ง จำนวนสมาชิกห้องสมุด สอง จำนวนผู้รับบริการส่งเสริมการอ่าน สาม หน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย และ สี่ จำนวนผู้รับบริการหน่วยส่งเสริมการเรียนรู้เคลื่อนที่